ในช่วงที่ผ่านมานักลงทุนหลายท่านอาจจะเห็นได้ว่าตลาดหุ้นญี่ปุ่นเป็นหนึ่งในตลาดหุ้นที่มีการเติบโตอย่างโดดเด่น และกองทุน B-NIPPON จาก BBLAM ก็จะมีการเปลี่ยน Master Fund ด้วย วันนี้พี่แอ๊กจะมาให้รายละเอียดในเรื่องนี้กันค่ะ สวัสดีค่ะพี่แอ๊ก ทำไม B-NIPPON ถึงต้องเปลี่ยน Master Fund คะ
ครับจริงๆตัว B-NIPPON เนาะนะครับก็เป็นกองทุนที่ลงทุนในหุ้นญี่ปุ่นกองเดียวของ BBLAM นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็อยากให้กองเนี่ยมีผลตอบแทนที่ดีสำหรับนักลงทุนนะครับจริงๆถ้าเราดูจากรูปเนี่ยกองเดิมเนี่ยนะครับจริงๆเคยเป็นกองที่เคยให้ผลตอบแทนค่อนข้างดีในช่วงปี สองพันยี่สิบเอ็ด ไล่มาถึงปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับก็คือเป็นช่วงที่ให้อัลฟาเยอะกว่าตลาดนะครับแต่พอเริ่มตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยไล่มาจนถึงปัจจุบันเนี่ยเราเห็นว่าจริงๆอ่ะกองทุนเริ่มให้ผลตอบแทนที่ค่อนข้างต่ำกว่าตลาดนะครับแล้วก็เราใช้ระยะเวลาพิจารณาสักระยะหนึ่งเพราะไม่ใช่ว่ากองนี้แพ้ตลาดปั๊บเราก็เปลี่ยนเลยเราไม่สามารถเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาในลักษณะนั้นได้แล้วก็บางครั้งเนี่ยตลาดเนี่ยมันอาจจะมีเงื่อนไขหรือว่านะครับสไตล์บางอย่างที่มัน success แต่กองอาจจะเป็นอีกอย่างหนึ่งเราก็ต้องแน่ใจว่าเอ้ยโอเคมันอาจจะไปด้วยกันไม่ได้จริงๆเมื่อมองไปในอนาคตนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยตัดสินใจว่าโอเคหลังจากพิจารณามาสักระยะที่เราคิดว่าเหมาะสมแล้วเนี่ยนะครับประมาณปีนิดๆเนี่ยเราคิดว่ามันก็ถึงเวลาที่เราอาจจะสับกองอื่นที่อาจจะมี character ที่สอดคล้องกับตลาดในภาวะแบบนี้เข้ามาแทนครับ
แล้วทางทีมมีวิธีการในการคัดเลือกกองทุนยังไงบ้างคะ
ครับจริงๆตัวกองญี่ปุ่นเนี่ยมันมีอยู่ค่อนข้างเยอะนะครับมันมีอยู่ประมาณพันกว่ากองเท่าที่เราเห็นเนี่ยนะครับเราก็ใช้วิธีการสกรีนด้วยตัวเลขชุดข้อมูลก่อนเนื่องจากเราไม่สามารถไปพูดคุยกับ fund manager หนึ่งพัน เจ้าได้นะครับเราก็เริ่มจากการที่เราเช็คจากผลตอบแทนนะครับแล้วก็เรื่องของความเสี่ยงผลตอบแทนเราก็ดูในหลายๆมุมไม่ว่าจะเป็นผลตอบแทนย้อนหลังผลตอบแทนเมื่อปรับด้วยความเสี่ยงนะครับ Sharpe Ratio นะครับหรือว่าที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของความสม่ำเสมอของผลตอบแทนไม่ใช่ว่าปีหนึ่งโดดเด่นขึ้นมาแล้วอีกสี่ปีเนี่ยไม่ดีเพราะฉะนั้นเรามองหาความสม่ำเสมอในตัวของกองด้วยนะครับสองก็คือตัวความเสี่ยงเนี่ยเราก็ดูหลายๆมุมเช่นเดียวกันเช่นความผันผวนเมื่อเทียบกับตลาดโดยรวมดูดอดาวหรือว่าการปรับตัวลดลงของกองในภาวะที่ตลาดไม่ค่อยดีนะครับดูพวกการใช้ตัว tracking error นะครับของตัว master fund นะครับแล้วก็ดูเรื่องของ port turnover ด้วยเหมือนกันเราก็ไม่ได้อยากให้ fund manager เนี่ยหมุนพอร์ตเยอะจนเกินไปนะครับผมพอเราเลือกเสร็จเนี่ยเราก็ทำการ shortlist มานะครับเหลือสัก ห้าถึงสิบ กองนะครับแล้วทีนี้เนี่ยเราก็จะเริ่มพูดคุยกับ Fund Manager แต่ละเจ้านะครับเท่าที่เราคัดเลือกมาเนี่ยในแง่ของ detail ในแง่ของเอ่อการพิจารณาเชิงคุณภาพที่เราตัดสินจากตัวเลขไม่ได้นะครับเช่นกองมีสไตล์การลงทุนเป็นแบบไหนนะครับมีเรื่องของการ บริหารความเสี่ยงในแง่ของการทำ risk budgeting นะครับหรือว่าการทำ performance attribution ไหมนะครับมีเรื่องของทีมเป็นยังไงนะครับหลายๆคนก็เชื่อว่าไอ้ fund manager เนี่ยทีมต้องแข็งนะครับแล้วก็พูดภาษาท้องถิ่นได้ในการเข้าไปถึงข้อมูลหุ้นบางอย่างในการ คุยกับบริษัทจดทะเบียนต่างๆ โดยเฉพาะญี่ปุ่นเนี่ยอาจจะมีเรื่องของกำแพงภาษาระดับหนึ่งเราก็เช็คหลายๆมุมนะครับแล้วก็เรื่องของ การที่พอร์ตเขาเนี่ยกระจุกตัวไหมนะครับถ้าเกิดพอร์ตกระจุกตัวเกินไปเนี่ยมันก็จะกลายเป็นความเสี่ยงก็คือถ้าเกิดได้ก็ได้ไปเลย ถ้าเสียก็ถ้าเกิดขาดทุนพูดแบบนี้นะก็จะขาดทุนไปเลยเพราะเนี่ยมันเป็นปัจจัยที่เราไม่ต้องการก็คือเราดูทั้งตัวเลขจากการทำ screening มา แล้วเราก็พิจารณาในแง่ของการพูดคุยการสอบถามเพิ่มเติมครับ
ได้ยินมาว่ากองทุนที่ B-NIPPON จะไปลงทุนใหม่ คือกองทุน Lazard Japanese Strategic Equity Fund อยากถามพี่แอ๊กค่ะว่ากองนี้มีจุดเด่นยังไง
ก่อนอื่นก็คือเราก็คงต้องทำความรู้จักตัว Lazard Asset Management กันก่อนนะครับก็เป็นบลจที่ค่อนข้างชื่อดัง เราน่าจะได้ยินกันบ่อยๆอยู่แล้วนะครับ ก็มี เอ ยู เอ็ม นะครับ Asset Under Management เนี่ยประมาณ สองร้อยสิบ billion ดอลลาร์สหรัฐนะครับ ก็มีไซส์ที่อาจจะไม่ได้ใหญ่ถึงขนาดที่แบบเป็นตัว top ๆแต่ว่าก็มีไซส์ที่มีนัยสำคัญนะครับ แล้วก็มีการบริหารกองเนี่ยในหลากหลาย mandate หรือว่าหลายสินทรัพย์เป็นทุนเดิมเพราะฉะนั้นก็ไม่ใช่บลจน้องใหม่ที่อาจจะไม่ได้ไม่ได้รู้จักกันมาก่อนนะครับ แล้วก็ตัวกองนี้นะครับก็นะครับเน้นลงทุนในตลาดหุ้นญี่ปุ่นนั่นแหละนะครับ เราถึงเปลี่ยนเป็นตัว Master Fund ตัวนี้เนาะก็คือตัว Benchmark เนี่ยก็จะเป็นตัวดัชนีที่เป็น TOPIX Total Return ก็คือรวมเงินปันผลด้วยนะครับ กองนี้ตั้งมาประมาณเอ่อสิบกว่าปีนะครับมาตั้งแต่ปี สองพันหก นะครับก็ประมาณ สิบเจ็ด สิบแปด ปีเนาะนะครับแล้วก็สไตล์ของกองเนี่ยก็คือเน้นลงทุนในหุ้นที่อาจจะดูกระจุกตัวนิดนึงก็จะมีประมาณ สามสิบ ตัวนะครับก็ค่อนข้างกระจุกตัวเมื่อเทียบกับตลาดเนาะนะครับแล้วก็มีการลงทุนในหุ้นที่มีไซส์ที่มีขนาดกลางกับขนาดใหญ่ก็คือเอ่อโดยเฉลี่ยเนี่ย market cap ก็จะอยู่ประมาณ ห้าร้อย ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐก็เป็น แปลงเป็นเงินไทยก็ประมาณหมื่นกว่าล้านก็ดูไซส์ที่ค่อนข้างใหญ่นะครับแล้วถ้าเราดูผลตอบแทนย้อนหลังเนี่ยจะมีความสม่ำเสมอที่เป็นจุดเด่นที่เราคิดว่าเอ้ย กองนี้มีค่อนข้างมีความโดดเด่นในแง่ของความสม่ำเสมอนะครับถ้าเราดูอัลฟาหรือว่าผลตอบแทนส่วนเพิ่มเมื่อเทียบกับตัวดัชนีอ้างอิงเนี่ยนะครับย้อนหลังไป สาม ปีเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ ห้า ห้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับห้าปีก็อยู่ประมาณ ห้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ดูค่อนข้างดีทีเดียว ถ้าคิดว่าตลาด ให้ผลตอบแทนระดับหนึ่งจริงๆ ห้า ปีที่ผ่านมาตลาดหุ้นญี่ปุ่นให้ผลตอบแทนค่อนข้างดี แล้วก็กองเนี่ยบวกเข้าไปอีกประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะนะครับก็ดูมีความค่อนข้างน่าสนใจนะครับผมแล้วก็มีค่า beta นะที่มันตัวสะท้อนว่ามันไปกับตลาดแค่ไหนเนี่ยประมาณ หนึ่ง นิดๆอ่า หนึ่งจุดสาม หนึ่งจุดศูนย์ห้า ประมาณนี้ หนึ่งจุดศูนย์สาม หนึ่งจุดศูนย์ห้า ประมาณนี้ ซึ่งแสดงว่ามันมีทิศทางที่ค่อนข้างสอดคล้องกับตลาดเนาะเราไม่ได้อยากได้กองที่ตลาดขึ้นเขาลงหรือตลาดลงเขาขึ้น ซึ่งมันทำให้เราพิจิตไม่ได้นะครับผมแล้วนอกนั้นก็จะมี ค่า correlation อ่ะก็คือไปกับตลาดประมาณ ศูนย์จุดเก้าสี่ นะครับแต่ยังให้อัลฟาที่น่าสนใจนะครับก็เป็นกองที่เรียกได้ว่าน่าสนใจมากๆนะครับแล้วเราดูผลตอบแทนย้อนหลังเนี่ยไม่ว่าจะเป็น ไตรมาสหนึ่งปีนี้นะครับหนึ่งปีย้อนหลังสามปีย้อนหลังห้าปีสิบปีหรือว่าตั้งแต่ inception เนี่ยก็จะมีผลตอบแทนส่วนเพิ่มโดยเฉลี่ยที่สูงกว่าดัชนีอ้างอิงมาตลอดนะครับ
อืมค่ะ
ส่วนเรื่องของการบริหารกองเนี่ยก็จะมีสไตล์ที่เป็น เอ่อ bottom up ก็ทั่วไปก็ bottom up ผสมกับ top down ก็คือดูทั้ง macro ทั้ง micro แล้วก็หาหุ้นที่มี มูลค่าต่ำกว่าปัจจัยพื้นฐานนะครับแล้วก็เน้นลงทุนในระยะกลางถึงยาวหน่อยก็จะเป็นสไตล์การลงทุนที่อันนี้อาจจะไม่ได้ดูแตกต่างจากบลจ.อื่นมากนะครับแต่ว่าเรื่องของวิธีการเลือกหุ้นเนี่ยอย่างที่บอกไปนะครับแล้วผลลัพธ์มันออกมาที่ค่อนข้างดีแล้วก็นะครับมีเรื่องของการ นะครับควบคุมความเสี่ยงที่ที่ดีที่เราค่อนข้างชอบนะครับผมส่วนอีกจุดเด่นหนึ่งนะครับที่เราค่อนข้างชอบก็คือกองเนี่ยไม่ได้มี ไม่ได้ยึดมั่นกับสไตล์ใดสไตล์หนึ่งโดยเฉพาะนะครับก็คือกองเนี่ยจะมีการ คำนวณเรื่องของเขาเรียกกันว่าเป็นสไตล์ exposure ตลอดว่ากองเนี่ยมันทิวหรือว่าเทไปทางด้านของสไตล์ที่เป็น value เป็น growth เป็น momentum แล้วก็มีการปรับเปลี่ยนให้มันสอดคล้องนะครับรวมถึงตัวการทำ performance attribution เนี่ยเป็นส่วนสำคัญที่เราคิดว่า ดีมากๆเพราะว่าจริงๆเนี่ยการทำ performance attribution เนี่ยจะช่วยให้เราเช็คตัวเองนะครับว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยการลงทุนของเราประสบความสำเร็จไหมอะไรตัดสินใจถูกอะไรตัดสินใจผิดนะครับมันจะได้ปรับแก้ไขได้ถูกต้องซึ่งนะครับกองนี้มีการทำทั้งตัวตัว style analysis นะครับแล้วก็การทำ performance attribution อยู่ เรียกว่าเป็นกิจวัตรประจำวันเลยไม่ได้ว่าทำเฉพาะเมื่อแบบลูกค้าลองของมาเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเป็น factor ที่ค่อนข้างดีนะเพราะฉะนั้นถ้าเราจะสังเกตได้ว่ากองเนี่ย อัลฟาน่าสนใจผลตอบแทนใกล้เคียง หมายถึงทิศทางเนี่ยไปทางเดียวกันกับตลาดแล้วก็มีการดูเรื่อง style exposure ดูการทำ attribution ได้ค่อนข้างดีนะครับ Fund Manager ทีมก็ค่อนข้างก็ค่อนข้างดีก็มีความต่อเนื่องทำงานมาแล้วอย่างยาวนานนะครับแล้วก็สามารถพูดภาษาญี่ปุ่นได้ไม่ได้มีปัญหาใดๆนะครับผม
แล้วตอนนี้หน้าตาของพอร์ตหรือว่าตัวอย่างหุ้นที่กองทุนลงทุนเป็นยังไงบ้างคะพี่แอ๊ก
ครับถ้าเราสังเกตเนี่ยดูจากรูปเนี่ยตอนนี้เนี่ย top สิบ holding ของกองเนี่ยจะถือหุ้นอยู่ในสาม sector หลักๆนะครับตัวที่เยอะสุดก็จะเป็นกลุ่มแบงค์นะครับก็จะถือหุ้นที่เราคุ้นชื่อกันดีอย่างเช่นตัว Mitsubishi ยู เอฟ เจ นะครับ Mizuho นะครับตัว Sumitomo Mitsui นะพวกนี้เนี่ยแบงก์ในญี่ปุ่นเนี่ยจะเป็นแบงก์ที่ไม่ได้ทำธุรกิจเป็นเชิงพาณิชย์ก็คือรับฝากเงินอย่างเดียวก็คือจะทำธุรกิจที่เป็นค่อนข้างครบวงจรในแง่ของสถาบันการเงินนะครับแล้วถ้าเราสังเกตเนี่ยหุ้นญี่ปุ่นเนี่ยนะครับในช่วงสองปีที่ผ่านมาที่มันเป็นขาขึ้นที่เราเห็นชัดเจนมาเนี่ยที่บวกขึ้นมาค่อนข้างดีต่อเนื่องเนี่ยกลุ่มที่นำตลาดขึ้นมาก็คือกลุ่มแบงค์นะครับเพราะว่าแบงค์เนี่ยนะครับคนคาดว่าจะได้ประโยชน์จากนโยบายการเงินของ บี โอ เจ ก็คือธนาคารกลางญี่ปุ่นในการค่อยๆ normalize ดอกเบี้ยจากติดลบค่อยๆปรับให้เป็นศูนย์ค่อยๆปรับขึ้นนะครับคนก็คาดว่าแบงก์เนี่ยจะได้ประโยชน์อยู่แล้วนะครับก็กองเนี่ยก็จะมีการลงทุนในแบงก์เนี่ยเป็นกลุ่มที่หลักที่ใหญ่ที่สุดนะครับสองก็จะเป็นกลุ่มที่อยู่ใน sector ที่เป็น chemical นะครับจริงๆ chemical ไม่ได้เฉพาะพวกผลิตภัณฑ์เคมีเนาะแต่มันเป็นวิธีการแบ่ง sector นะครับเราจะเห็นชื่อก็จะมีอย่างเช่นฟูจิฟิล์มอันนี้เราคุ้นกันดีอยู่แล้วเรื่องของบริษัทเทคโนโลยีที่ทำ มากมายหลายอย่างนะครับเรื่องของ Nippon Sanso นะครับก็จะคล้ายๆกันกลุ่มนี้กองตัวนี้จะทำพวกก๊าซที่ใช้ในเรื่องของอุตสาหกรรมนะครับถัดไปก็จะเป็นตัวอย่างเช่นตัวชินเอสุนะครับก็เป็นผลิตภัณฑ์เคมีนะครับชั้นนำของ บริษัทขนาดใหญ่อยู่แล้วนะครับเนี่ยกลุ่มนี้จะได้ประโยชน์จากเรื่องของเศรษฐกิจที่เป็นขาขึ้นของญี่ปุ่นเราเห็นว่าเศรษฐกิจญี่ปุ่นเนี่ยอยู่ใน phase ที่ขยายตัวค่อนข้างดีมาต่อเนื่องปีนี้อาจจะชะลอตัวกว่าปีที่แล้วแต่ว่า cycle ก็ยังเป็นทิศทางที่ค่อนข้างในเชิงบวกอยู่นะครับตัวสุดท้ายก็จะเป็นตัว Electric Appliance ก็คือพวกอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้านะครับก็จะมีอย่างเช่น Hitachi Sony อันนี้อาจจะไม่ต้องบอกว่าเขาทำอะไรเนาะแต่จริงๆเนี่ยมันอาจจะมีมากกว่าที่เราคุ้นเคยก็คือเขาทำพวกขายพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ค่อนข้างครอบคลุมนะครับแล้วก็สอดคล้องไปกับเศรษฐกิจญี่ปุ่นที่ขยายตัวได้ดีคล้ายๆกับ sector ก่อนหน้าที่เราพูดกันไปนะครับแล้วถ้าเราดูเนี่ยถ้าเทียบตัวพอร์ตกับตัวตัวตัวตลาดเนี่ยจริงๆจะเห็นว่าจริงๆพอร์ตมี character ที่ใกล้เคียงกับตลาดระดับหนึ่งแต่ว่าก็มีความต่างกันนะครับอย่างเช่นตัว Return on Equity หรือ อาร์ โอ อี เนี่ยนะครับจากการประมาณการของนักวิเคราะห์เนี่ยก็คาดว่าหุ้นที่อยู่ในพอร์ตนะเฉลี่ยกันมาเนี่ยจะมี อาร์ โอ อี ก็คือ แปดจุดห้า อาจจะต่ำกว่าตลาดนิดหน่อย แปดจุดเก้า แต่ว่ามันก็คงใกล้ๆกันนะครับตัว forward พี อี นะครับก็อยู่ที่ประมาณ สิบหกจุดสาม เท่าเมื่อเทียบกับตัว Topix ที่ตอนนี้อยู่ประมาณ สิบห้าจุดเก้า นะครับก็นะครับแล้วก็จะมีตัวเอ่อ market cap นะครับก็ อยู่ประมาณ ห้าหมื่น ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐที่เราคุยกันไปตอนต้นนะครับแล้วก็ถือหุ้นอยู่ สามสิบสอง ตัวนะครับมี ที อี ประมาณ ห้าจุดห้า นะครับ ที อี ก็คือโอกาสที่กองเนี่ยผลตอบแทนจะต่างไปจากตัวดัชนีนะครับก็ประมาณ ห้าจุดห้า นะครับ ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเมื่อวัดจากตัว ค่ามาตรฐาน หนึ่ง standard deviation นะครับผมก็จะเห็นได้ว่าจริงๆเนี่ยมีความคล้ายคลึงกับตลาดระดับหนึ่งนะครับแล้วก็เหมือนที่เราเล่ากันไปตอนต้นว่ากองเนี่ยมีสไตล์ที่ล้อไปกับตลาดแล้วแต่ว่ายังให้อัลฟาที่ค่อนข้างน่าสนใจแล้วก็มีความสม่ำเสมอนะครับผมแล้วก็ไม่ต้องกังวลว่าเอ้ยกองเนี่ยถือกระจุกตัวอยู่ในแค่ สองถึงสาม sector ถ้าเราดูจากรูปย้อนหลังเนี่ยนะครับกองเนี่ยก็จะมีการสับ sector ที่สำคัญที่เขาคิดว่าน่าจะทำได้ดีขึ้นมาในแต่ละปีนะครับปีนี้อาจจะเป็นธีมเรื่องแบงก์ Electrical Appliance แล้วก็กลุ่มเคมีนะครับปีที่แล้วจะเป็นกลุ่มเคมีกลุ่ม Machinery แล้วก็ยังคงเป็น Electrical Appliance อยู่นะครับปีก่อนหน้านั้นก็จะเป็นแบงก์ Mining Electric Appliance เนี่ยก็จะขึ้นอยู่กับว่า cycle แบบนั้นเศรษฐกิจแบบนั้นเนี่ยนะครับ Fund Manager เนี่ยมองเห็น sector อุตสาหกรรมใดที่ที่ขยับตัวได้ดีนะครับแล้วก็นะครับถ้าเราดูจากรูปสุดท้ายเนี่ยนะครับเราจะเห็นว่าจริงๆเนี่ยนะครับ ในรูปเนี่ยเราจะเห็นตลาดหุ้นญี่ปุ่นอันนี้ก็คือตัวปีนี้เป็นต้นมา year to date นะครับ กรอบตัวใหญ่ก็คือเป็น size market cap ที่ค่อนข้างใหญ่ สีเขียวก็จะเป็นกลุ่มที่บวก เราจะเห็นจริงๆเนี่ยกองเนี่ยถือหุ้นที่น่าสนใจ เหมือนที่ผมบอกไปแบงก์เนี่ยเป็นตัวสำคัญแบงก์ก็คือตัวสายบนเนาะแล้วกองก็ถือหุ้นที่ performance ดีมากๆในกลุ่มแบงก์อยู่หลายตัวนะครับแล้วก็ผมทำวงให้เราเห็นว่าจริงๆเขาค่อนข้าง cash กับเรื่องของตลาดที่เป็นขาขึ้นขึ้นมาได้ค่อนข้างดีนะครับผม
แล้วตอนนี้ทางทีมมีมุมมองเกี่ยวกับเศรษฐกิจญี่ปุ่นยังไงบ้างคะ
ครับจริงๆตัวหุ้นญี่ปุ่นเนี่ยนะครับเรา มีคำแนะนำที่เป็น overweight นะครับ slightly overweight มาต่อเนื่องตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วล่ะนะครับแต่ว่าจริงๆเนี่ยเนื่องจากตัว master fund อาจจะทำได้ไม่ค่อยดีนะเพียงแต่ว่าในระยะกลางถึงยาวเนี่ยเราก็ยังเชื่อว่าหุ้นญี่ปุ่นมีทิศทางที่จะทำได้ดีจากปัจจัยบวกหลายอย่างนะครับโดยเฉพาะเรื่องของปัจจัยเนี่ยมันเป็นปัจจัยที่เกิดจากเรื่องของปัจจัยในประเทศเขา เช่นเรื่องของ การที่นโยบายการเงินเขาจะเข้าสู่ภาวะปกติ โอกาสในการหลุดจากภาวะเงินฝืดเรื่องของการ reform ในประเทศทั้ง corporate reform แล้วก็ส่งเสริมเรื่องของการลงทุนในประเทศนะครับเช่นการปรับเปลี่ยนเรื่องของตัว นิสัยเขาต่างๆเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเห็นว่าจริงๆปัจจัยบวกเนี่ยมันเป็นปัจจัยที่มาจากตัวญี่ปุ่นเองนะเพราะฉะนั้นเนี่ยการลงทุนใน หุ้นญี่ปุ่นเนี่ยนอกจากจะให้ผลตอบแทนที่น่าสนใจนะครับซึ่งเราคิดว่าน่าจะทำได้ดีต่อเนื่องในอนาคตเนี่ยข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือมันจะช่วยกระจายความเสี่ยงจากการลงทุนในหุ้นสหรัฐแล้วก็หุ้นเทคที่เราคิดว่าเอ้ยมันอาจจะปรับขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะครับก็จะช่วยให้พอร์ตเราเนี่ยมีความสมดุลมากขึ้นแล้วก็ไม่กระจุกตัวจนเกินไปครับ
ค่ะ และสำหรับกองทุน B-NIPPON จะมีการเปลี่ยน Master Fund เป็น Lazard Japanese Strategic Equity Fund ซึ่งจะมีผลตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด มิถุนายนเป็นต้นไป สำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอบคุณพี่แอ๊กเป็นอย่างมากค่ะ แล้วถ้ามีประเด็นที่น่าสนใจเพิ่มเติมนะคะ ในโอกาสหน้าก็จะชวนพี่แอ๊กมาคุยกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ